สวัสดีครับนะครับห่างหายจากไลฟ์ไปนานนะครับวันนี้ ใครดูไม่ทันเดี๋ยวดูย้อนหลังเดี๋ยวผมจะดูลงไปลง YouTube ด้วยนะครับก็คือ แฟนหุ่นเหล็กนะครับวันนี้ จะมีงานค่าย FantasyJewel นะครับ ค่ายนี้เคยทำเป็นงานจีนนะครับเคยทำ ที่ทำออกมาก็คือเจ้าโวทอน นะครับซึ่ง แยกร่างได้แล้วก็แปลงร่างเป็นสิงห์ได้แล้วก็รวมเป็นหุ่นใหญ่ได้ นะครับแต่ตัวนั้นน่ะ เป็นเหล็กแล้วก็ ทำเฉพาะทีละกล่องละกล่องละกล่องจนครบ5ตัวอันนั้นสำหรับโวทอนแต่ตัวนี้เนี่ยล่าสุดเป็นไดรัคเกอร์นะครับ ไดรัคเกอร์อีกชื่อหนึ่งก็คือโวทอนนะครับสาวกหุ่นเหล็กก็คงรู้จักกันดี วันนี้เป็นสินค้าล่าสุดเลยเพิ่งเข้าวันนี้ผมจะมา unbox ให้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไง วัสดุผมยังไม่รู้เลยว่าเขาผสมเหล็กมาเหมือนกับตัวโวทอนหรือเปล่าแต่ตัวนี้จะเป็นไดรัคเกอร์นะครับ อันนี้จะมาเป็นเซตแรกจะเป็นเซต A จะเป็นแค่ครึ่งท่อนบน ผมไม่แน่ใจว่ามี3เซตหรือ2เซตนะครับ เอามายังไม่รู้เลยว่ามีกี่เซต <laughs> เอาเฮ้ยมึงยังไม่ออกมาโชว์ตัวเหรอวะ เดี๋ยวนะ ครับออกมาแล้วกล่องก็จะเป็น แบบนี้นะครับหลายคนคงอ๋อแล้วนะครับเขาสามารถแปลงเป็นยานได้ชุดแรกเขาบอกว่ายานเป็น5ลำนะครับเดี๋ยวเรามาแกะดูเขาซีลมาอย่างดี นะครับจากค่าย FantasyJewel นะครับ ชุดนี้ผมที่ร้านขายอยู่ อันนี้เซตเดียวนะครับเหลือกล่องเดียวเหลือกล่องเดียวด้วย นะครับ ขายอยู่ผมจำไม่ได้ว่ะเพราะว่าเพิ่งทำราคาเดี๋ยวนะ น่าจะอยู่ที่ 2,200 ครับ 2,200 บาทเหลือกล่องเดียวนะครับท่านใดสนใจก็แจ้งได้เลยนะครับเพราะอันนี้ ก็ขายไปแล้วนะครับแล้วมารีวิวให้ดูก่อน นะครับ ตอนนี้ของเพิ่งเข้าเลยยังไม่มีใครน่าจะรีวิวเลยนะ สำหรับเมืองไทยนะไม่ใช่เมืองนอก <laughs> เรามาดูก่อนเท่าที่ผมดูในตอนสั่งเนี่ย ไม่ค่อยสวย นะครับ แกะมาแล้วเป็น นะครับ เป็น อ๋อมีเหล็กครับค่อนข้างชุดนี้ นิดหน่อยผมไม่รู้ว่า เป็น อะไร ยังไง นะครับ คู่มือเหมือนเดิมคือตั้งแต่โวทอนแล้วครับมึงไม่มีคู่มือมาให้ นะอันนี้มันก็ไม่มีคู่มือมาอีก แต่ตัวนี้เนี่ยน่าจะ KO จากตัว SOC นะครับน่าจะนะครับถ้าข้อมูลผิดพลาดต้องขออภัยนะครับอันนี้แต่จะเบาๆไปนิดนึง ส่วนแขนนะครับ อันนี้จะเป็นเหล็กละชิ้นนี้นะครับ ชิ้นนี้จะเป็นเหล็กละ อันนี้คือแขน ใบพัดจะแยกออกมานะครับจะอยู่นี่ นะครับ ใส่ใบพัดเรียบร้อย นะครับ ผมอาจจะต้องเรียก ผู้เชี่ยวชาญ <laughs> ด้านการรวมร่างมารวมให้ดูอันนี้สีน้ำเงินนะครับ ก็เป็นแขนเหมือนกัน รวมแล้วจะใหญ่ไหมผมว่ายังไม่รู้นะว่าแต่แขนมันดูสั้นๆนะครับ นี่ แล้วก็ชิ้นส่วนที่เป็นหัวยานนะครับไอหัวหุ่น ก็เป็นยานอีกหนึ่งลำ เขาบอกว่าทั้งหมดมียานทั้งหมด15ลำดังนั้นแม่งน่าจะ3เซตจริงๆเพราะว่าอันนี้4ทั้งหมด5ลำ นะครับกล่องนี้5ลำนี่น่าจะเป็นส่วนหน้าอกหรือเปล่า ซึ่งเป็นยานเหมือนกันก็เป็นพลาสติก แต่พลาสติกก็โอเคนะครับค่อนข้างที่จะดีเลย ไม่ได้แย่ไม่ได้ขี้เหร่ นะครับ5ลำ โอ้มันมีทั้งหมด15ลำเลยเหรอนะครับนี่ คู่มือไม่มีของมีแค่นี้ นะครับ เดี๋ยวผมลองให้ผู้เชี่ยวชาญในด้านแปลงร่าง ให้ดีกว่าเดี๋ยวรอสักครู่ดูซิว่าเขาจะแปลงแล้วเป็นไงสักครู่นะพี่สวยนะครับจาก ซอย99ทอยโลโบคาเฟ่ขนาดจะมองไม่เห็น เดี๋ยวชิ้นหนึ่งอ่ะอันนี้ชิ้นอะไร
ในตัว
อันนี้แขนอันนี้มีเหล็ก ตัวจะใหญ่ไหม
ตัวเท่า SOC
เท่าเหรอ SOC แขนแค่นี้เองเหรอ
ครับ ใช่
อ่ะสรุปตัวนี้มันก๊อป SOC มาอยู่แล้วล่ะ
SOC เลย
แต่ตอนนี้SOC ตัวเท่าไหร่รวมเบ็ดเสร็จ
หมื่นกว่าบาท
10,000 กว่าบาท
แต่บางคนก็ขายไม่ถึงนะ
อันนี้เซตหนึ่งตีก็2,000คือเสียบเลย <laughs> อ่ะ ผมเสียบแปลงอย่างนี้เลย แต่ก็มีเฟืองมั่ง นะครับให้ผู้เชี่ยวชาญด้านการแปลงร่างหุ่น พี่สวยจาก
นี่
โรโบคาเฟ่
แล้วก็อันนี้เอาหัว
นะครับ
ต้องเปิดนี้
คือระบบการแปลงร่างเหมือนไหมเหมือน SOC ไหม
เหมือนกันคล้ายๆ แต่อาจจะตัดอะไรหลายอย่างหน่อย
ตัดเรื่องเหล็กออกไปค่อนข้างที่จะเยอะ
เยอะเหมือนกัน
เยอะ อันนี้หน้าอกหรือเปล่า
หน้าอก
ตอนนี้ประมาณนี้ก่อนนี่นะครับตอนนี้ได้ชิ้นอกละประมาณนี้ก่อน มือก็อยู่มือมันอยู่ข้างในใช่ไหม
ใน
ไม่มี มีแค่นี้เลย
หมดแล้วใช่ป่ะ
มีแค่นั้นเลย
มือไม่มีมือต้องเป็นอีกท่อนหนึ่งมือต้องเป็นท่อนรถ
อ๋อมือจะเป็นรถเหรอ
มือต้องเป็นอีกท่อนหนึ่ง
ตอนนี้ประชาสัมพันธ์หน่อยนะครับ ตั้งแต่วันนี้นะครับงาน Thailand Comic Con นะครับที่พารากอนมีวันนี้นะครับวันแรก น่าจะถึงวัน ผมไม่รู้ว่าวันไหนอะแต่ส่วนใหญ่ก็3วันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับยังไงไปกันเยอะๆแล้วก็อย่าลืมมาแวะมาพันทิปด้วย <laughs> ขอที่แปลงวิญญาณก่อนนะครับ
ยานไอ้นี่ไงที่มัน เรียกยานอะไรยานอวกาศยาน
รวมล้อมันเล็กมากเลยนะ
มัน
เฮ้ยรวมแล้วสวยอยู่นะนี่รวมเป็นยานนะครับยังไม่เป็นหุ่นนี่เป็นยานอย่างนี้ นะครับ
อันนี้มันเป็นประมาณนี้
เรียบร้อยครับรวมร่างเรียบร้อยเป็นยาน
อันเนี้ยเซตท้องฟ้า
เซต A ฟ้า
มีท้องฟ้ามีทะเลแล้วก็มีดิน
ตีนพักอ๋อ โอเค
มันแบ่งอย่างละ5 ลำ
5 ลำนะครับอันนี้เป็นเซต A นะครับ นี่เรียบร้อย รวมแล้วเป็นอย่างนี้ นะครับ สำหรับเจ้าไดรัคเกอร์สวัสดีครับผม นะครับ เดี๋ยวพี่สวยเอาตัว SOC มาให้ดูนะครับ ไซส์ก็จะเท่ากับ SOC นะครับแต่ราคาจะก็ตามสภาพ นะของจีน นะครับ อันนี้แค่หน้าถ้าเป็นหุ่นก็อย่างเงี้ยเห็นไหมหน้าอกเอ้ยนี่ ถามว่าโอเคไหมก็โอเคนะผมว่าก็โอเคนะ แต่ไม่ได้ดีเด่มากนะวัสดุ จะมีช่วงแขนที่เป็นเหล็กที่เป็นลำตัวของเฮลิคอปเตอร์เนี่ยเป็นเหล็ก นะครับ ระบบต่างๆเหมือนหมด โอ้ไม่กล้างัด <laughs> เหลืออีกหนึ่งกล่องท่านใดสนใจนะครับแจ้งได้หรือว่าเสียดมนะครับเสียดม ดูอยู่นะครับ เสียดมพี่ฟงโรโบคาเฟ่ดูอยู่จะรีบเอาด้วยรีบบอกนะเพราะมันเหลืออยู่กล่องเดียว <laughs> ไอ้ซอยอันนี้ไอ้ซอยเอาไปแล้ว นะ ก็มีแค่ตามนี้เดี๋ยวรอพี่สวยเอาของ SOC มาให้ดู นะครับ อันนี้หัวก็ถ้าเป็นหุ่นก็ขยับได้นะครับขยับได้ เขาทำเป็นบอลจอยเหล็กมานะครับขยับได้ อ๋อนี่คือภาคอากาศ นะครับ ส่วนแขนจะเป็นล็อกกึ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 กนะครับ แต่ตัวล็อกแขนเนี่ยเหมือนเดิมครับแต่ดีกว่าโวทอน โอ้นี่มาเทียบเลยอันนี้คือ
SOC
SOC นี่ครับนี่คือ SOC นะครับ อันนี้คือ FantasyJewel นะครับ
งานสู้โกไลออนไม่ได้โกไลออนพลาสติกดีกว่า
แต่แขนกูว่าล็อกดีกว่า นะ
แต่พลาสติกโกไลออน
อันนี้มันก็เปิดหน้าได้ดิวะเดี๋ยวลองทำเป็นหุ่นครึ่งหนึ่ง
เหล็กเยอะกว่า เปิดหน้าได้ เนี่ยแค่นี้สลับ
เฮ้ยแขนล็อกดีกว่าล็อกดีกว่าโวทอน แต่อันนี้ก็ชื่อโวทอนเหมือนกัน หน้าเป็นไงจีนไหม
จีนไปหน่อย
ตีเหรอ
ตีไปหน่อย ตีไปหน่อย ตาตีไปหน่อย
ตาตีไปนิด
ตาตีไปหน่อย
งานจีนไม่ตาตีจริงอ่ะตอนนี้ก็แปลงเป็นร่างหุ่นแล้วนะครับชุดบนนี่ ไซส์เท่ากับ SOC เลยนะครับเพราะว่า KO มาจาก SOC แต่หน้าเนี่ยตาจะตีไปนิดนึงนะครับตาจะตีไป <laughs> แต่ถามว่าโอเคโอเคเพราะว่าแขนเนี่ย แน่นอยู่เพราะว่าตอนที่เป็นโวทอนอ่ะแม่งหลุดเลยอ่ะขยับแขนไม่ได้เลยอ่ะ
แต่โกไลออนเหล็กเยอะกว่า
แต่โกไลออนใช่โกไลออนเหล็กเยอะกว่าแล้วก็แต่กูชอบตรงนี้ก็คือ กึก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 แต่แบบเงียบๆนะครับคือล็อกอยู่อ่ะ มันมีเฟืองขบอยู่มันจะไม่ตกอย่างเงี้ยไม่ตกแน่ นะครับ ก็ตัวนี้เท่าไหร่ SOC
เปิดไว้25
นะถ้าซื้องานกล่องก็หมื่นขึ้นหมื่นอ่ะ แต่ถ้าอันนี้ก็ 6,000 กว่าบาทถ้าครบเซตนะโดยประมาณนะ 6,000 กว่าบาทเพราะอันนี้มัน 2,200 เซตเนี้ย 2,200 ขายอีก2เซต นะครับ เหมือนกัน ก็โอเคนะอ่ะส่วน detail ข้างหลังนะครับ กับตัวแท้นะครับ SOC ถ้าไม่ต่างกันแค่อันนี้จะ สีซีดๆอันนี้จะสีมันๆนะครับ แล้วก็เรื่องหน้าตา สีแท้จะสดกว่า
สีลง
สีอันนี้มันจะไม่ลงพลาสติกฉีดใช่ไหม
สี
ล่างบางอันจะไม่ลงก็คืออย่างเงี้ยจะเป็นพลาสติกฉีดสีแดงก็ลงมาฉีดมาเลยไม่ได้เป็นสีพ่น
สี
แต่ส่วนที่เป็น เฮลิคอปเตอร์เนี่ยจะมีน้ำหนักซึ่งมันเป็นเหล็กทั้งดุ้นเลยนะครับที่เป็นสีน้ำเงินกับสีแดงตรงนี้เนี่ย จะเป็นเหล็กทั้งดุ้นเลย ส่วนแกนไม่น่าจะมีเหล็ก นะครับส่วนแกนไม่น่าจะมีเหล็ก
ผิด
ไม่น่าจะมีอะไรละนะครับ เรื่องสี ซึ่ง ของแท้จะสวยกว่า แค่นั้นนะครับแค่นั้นส่วนเรื่อง วัสดุผมว่า ก็ยังโอเคแต่สู้สิงโตโวลทรอนไม่ได้ ครับ แล้วก็ เรื่องน้ำหนักอันนี้ยังต้องรอชิ้นส่วนที่เป็นเซต2และเซต3อีกทีหนึ่ง นะครับวันนี้ก็ตามนี้ สำหรับเจ้า FantasyJewel นะครับ dairugger งาน KO นะครับโอเควันนี้ขอบคุณครับไปแล้วนะครับ